ดูสิทำไมนักเรียนทำกับครูแบบนี้ มันบาปกรรมนะรู้ไหม
หนีเรียน แร้งวัดสระเกศ Lovely Family
รู้จักแก๊งตำปูน้อยไปซะแล้ว
ขนาดแก๊งเราเป็นอย่างนี้ครูออมยังกล้าลงโทษเราอยู่เลย
ใช่ครับใช่
ก็เพราะอย่างนี้ไงฉันเลยต้องสั่งสอนให้ครูออมเข็ดหลาบ
พี่ฝนพี่ฝนนั่นมันแว่นของหนูนะคะแว่นครูออมอยู่นี่
เอ้าเหรอโทษทีฟองน้ำ แต่ก่อนที่พวกเราจะจัดการครูออมเรามาจัดเพลงแก๊งเราสักท่าดีกว่า
ได้เลยแก๊งตำปูพร้อม พร้อม พร้อม
หนึ่งสองสาม
ใครใครเห็นแว่นครูบ้าง
เอ่อ ไม่เห็นครับครูออม
อยู่นี่ค่ะครูออมหนูเจอได้เลยเก็บไว้ให้ค่ะ
หุยขอบใจมากฝน
เฮ้ย
นี่อย่าบอกนะว่าพวกเธอแกล้งครูกันอีกแล้วอ่ะ เอาไงต่อดีคะหัวหน้า
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลา ถูกแล้วพวกเราเดอะแก๊งตำปูโดดเรียนกันเฮ้
สิงโตนั่นเป็นเจ้าป่าเฮ้ลายเหยื่อมาเอาให้ลูกกินเฮ้ฝ่ายลูกสิงโตต้องกินก่อนจะกินก็ต้องคำรามเฮ้โฮ
โฮ
โฮเฮ้ เฮ้
นี่อาชีมัวโอเออยู่นั่นแหละเดี๋ยวครูออมก็มาเจอหรอก
ครับครับพี่ฝน
ระวังนะระวังนะระวังนะ
อย่าไป
ฮึบ เฮ้ย ฮึบชิวฮึบ ฮึฮ่าเฮ้
ดูสิทำไมนักเรียนทำกับครูแบบนี้มันบาปกรรมนะรู้ไหม เอ๊ะ นี่เป็ดวัดสุทัศน์นี่ ถ้ามีเป็ดวัดสุทัศน์ก็ต้องเจอ
เป็นเจ้าป่าไล่เยอะมาเอาให้ลูกกินเฮ้ไปลูกสิงโตดมกินก่อนจะกินก็ต้องคำราม
ฮ่อ
โฮ่
ฮ่อ
โฮ่โฮ่
เอ๊ะ สรุปพวกเราจะไปเที่ยวไหนกันดีอะ
หนูว่าไปบ้านสวนเด็กยิ้มดีกว่าค่ะหัวหน้า โห ที่นั่นเขายังไม่เปิด ไปเซเว่นไหม
ดีเหมือนกันจะได้ไปซื้อเสื้อ Lovely Kids โอ้ยฟองน้ำ นั่นมันไม่ใช่ห้างสรรพสินค้า
นั่นน่ะสิ ว่าแต่เราจะเฮ้ยจะขี้นกเนี่ย
พี่กีต้าขี้นกอะไรมีแถวนี้
นั่นน่ะสิกีตาร์
หัวหน้า นั่นมันแรงนี่
แรง
แรงวัดสะเกต
หัวหน้า หรือว่าเป็นเพราะเราหนีเรียน แรงเขาเลยมา
หยุดเลยฟองน้ำไร้สาระน่ะ เข้าโรงเรียนไปตั้งหลักก่อนปะ
ครับ ทุกคน
หัวหน้าเป็นไปได้ยังไง ที่ฝูงแรงวัดสะเกตออกอาละวาด
นั่นน่ะสิครับหัวหน้าตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
ฉันว่านะ ทางวัดอะคงไม่ให้อาหาร แล้งมันเลยออกอาละวาดไง
แต่แรงพวกนี้กินศพนะคะหัวหน้า
ใช่ ตำนานแร้งวัดสะเกตกินศพเป็นเรื่องจริงนะ
วันหลังที่เราหนีเรียนเราก็ต้องเจอแบบนี้ตลอดเลยสิ
ไม่หรอก
หัวหน้าคะลูกชิ้นไหมคะ
หุยเอ้ยไหนว่าไม่มีตังค์เอามาจากไหนเนี่ย
หาย หายไปไหนเนี่ย ลูกชิ้นกับไส้กรอก อุตส่าห์เก็บเงินอดข้าวซื้อเพื่อจะเอาไปฝากน้องดาว <laughs> สงสัยสุนัขแอบวิ่งขึ้นมาฆ่าไปกินแน่ๆเลย
ปาร์ตี้
อร่อยอ่ะ
เออเอ้ยวันหลังมาหามาอีกนะอร่อยมากเลยอ่ะ
ได้ได้
ว่าแต่ยังไม่บอกเลยว่าเอามาจากไหนอ่ะ
โอ้ยเอามาจากไหนก็เรื่องของเขาเถอะแค่มีให้เรากินก็พอแล้วเนาะฟองน้ำ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่นักเรียน มีใครเห็นลูกชิ้นครูหรือเปล่า
ไม่เห็นค่ะครู
ถ้าเห็นแล้วบอกครูด้วยนะ
ครับคุณครู
สงสัยสุนัขฆ่าไปกินจริงๆนั่นแหละ พวกเธอเป็นอะไรกัน
เออเปล่าไม่มีอะไรครับคุณครู พัดเที่ยว
นี่ได้ข่าวว่าช่วงนี้แรงวัดสะเกตอาละวาดพวกเธอระวังตัวกันด้วยนะ
ค่ะคุณครูไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ เดี๋ยวถ้าเราหนีเรียนเราจะระวังขึ้นนะคะ
ฮะหนีเรียน
อ๋อพี่ฝนคงหมายถึงเลิกเรียนนะครับคุณครู
อ๋อ แล้วไปแล้วนี่ใกล้จะขึ้นคาบบ่ายแล้วเร็วๆล่ะ
ค่ะคุณครู มีไหมกีตาร์
อืมไม่เห็นมีนะสถานการณ์ปลอดโปร่งแบบนี้เราก็ไปห้างสรรพสินค้าได้แล้วนะสิ เอ๊ะ
กีตาร์อย่าบอกนะว่า
นี่พวกเธอหนีเรียนกันอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหนีเรียนแรงว่าสเกตเขามารอเด็กหนีเรียนนะพวกเธอ
ครูออมไร้สาระน่ะตรงนี้มีแรงเราไปกันตรงนู้นก็ได้ไปไปไปกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหนีเรียนเลยมันบาป
ฮะ
เป็ดวัดสุทัศน์
เป็ดวัดสุทัศน์ครูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหนีเรียน
ถ้าทางนี้มีเป็ดงั้นเราก็ไปทางนู้น
ฮะ
แรงวัดสเกต
งั้นเราหันหลังกลับ
ฮะเป็ดวัดสุทัศน์
คราวนี้เชื่อครูหรือยังว่าเขาไม่ให้พวกเราโดดเรียน
ไม่เชื่อ
ได้งั้นครูก็จะคนดูคอมเมนต์
เชิญ
ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าแรงวัดสะเกตและเป็ดวัดสุทัศน์ไม่อยากให้นักเรียนโดดเรียนใช่ไหม
ก่อนคอมเมนต์อย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน หนึ่งหมื่น ไลค์ด้วยนะคะ
คอมเมนต์กันมาเยอะนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเลิกเลยนะคะ
โดดเรียนกันบ้างไปโดดเรียนกันบ้าง
มาดู
แล้วเดี๋ยวเราพร้อมแล้วก็เต้นหนึ่งสองสาม
พอ
สองสาม
พวกเธอเป็นอะไรกัน
สองสาม
นี่ได้ข่าวช่วงนี้แรงวัดสะเก็ด
สองสาม
ดีเหมือนกันจะได้ไปซื้อเสื้อ Lovely Kids
ไปมองข้างบนหนึ่งสองสาม
เป็ด
เป็ด สองสาม
ได้งั้นครูก็จะคนดูคอมเมนต์
เชิญ
Lovely Family.